สวัสดีครับมาดูแม่น้ำหนึ่งกันนะครับ แม่น้ำหนึ่งอันนี้ของงวดที่แล้วนะครับงวดมัน งวดที่แล้วผ่านมานี่นะครับ ตรงนี้ไปล่างนะครับตรงนี้ แต่จับคู่ไม่มีนะ จับคู่ไม่เข้านะครับ บัวทองก็ไม่มานานแล้วนะ ส่วนตรงนี้ อันนี้ก็หลุดอีกแล้วนะครับ เลขทูปปู เหนือเสือใต้ก็มาเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดนะครับ นี่ทำเป็นเลขดับนะครับนี่ โชคลาภ พีระมิดเนี่ย ตั้งแต่แอดซื้อมาเนี่ยเข้างวดเดียวนะครับ นี่ก็เหมือนกัน ยังไม่เคยเข้าเลยนี่ แต่เอาให้รวยงวดที่แล้วเข้าห้าแปดนะครับ ห้าแปด มาดูของงวดนี้กันนะครับ แม่น้ำหนึ่งงวดนี้นะ สองพฤษภาคมนะครับมีเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเก้าครับ หกเจ็ดแปดเก้าเนาะ เพื่อนคู่คิด นี่ก็ไม่ค่อยเข้านะครับบัวทองนี่ก็ไม่มานานแล้ว นะครับ แต่ก็ยังติดตามข้างหลังนี่แหละครับ ข้างหลังเนี่ย สิงเหนือเสือใต้ก็ยังให้เจ็ดกับแปดนะครับงวดนี้ เพราะว่าอันนี้มันเข้าบ่อยนะครับเข้าบ่อย อันนี้มีแปดเก้าเจ็ดนะครับงวดนี้เลขทุกปู เจ็ดแปดเก้า อันนี้ทำเป็นเลขดาบเลยนะครับนี่ไปกลับได้เลย ยี่สิบหางเนี่ย ทั้งบนล่าง ไม่ค่อยมาตรงนี้ พยาคันขาด งวดนี้ให้ไปที่เก้านะ อันนี้ก็ไม่เข้านานแล้วนะเด่นหลักร้อย เอาให้รวยงวดนี้ให้มาที่ หกนะครับ ให้มาที่หก อ่ะ กำลังวันเผื่อใครอยากแคปหน้าจอไว้ ก็เอาไว้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพ่วง อันนี้ไปด้วย พ่วงไอ้เซียนพันแท้นะครับ เซียนพันแท้นี่เขาบอกว่าติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ใครก็ไม่รู้นะครับ อันนี้งวดที่แล้วเข้านะครับ งวดที่แล้วเข้า สองเจ็ดนะครับงวดที่แล้ว ดีไม่มีแปดห้านะครับงวดที่แล้ว แล้วก็ข้างหลัง อันนี้เข้านะครับงวดที่แล้วสองเจ็ดนะครับ ไม่มีแปดห้านะ นี่เด่น เลขเด่นเข้านะครับงวดที่แล้วคนคลาง คนคลางกับ นี่ ลุยหน้าลุยข้างเนี่ย เข้านะครับแปด นางฟ้าให้โชคไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว ปูมันก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว เห็นไหม เหยียบมังกรเข้าเข้าห้าแปดนะครับ อันนี้เข้าแปดห้านะครับ นี่ นี่นี่นี่ นี่นะเข้าห้าแปดนะครับงวดที่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาดูงวดนี้กันนะครับ งวดนี้นะครับ เอามาครึ่งหนึ่งก็ได้นะ นี่นะครับ เลขเด็ดราชันดำ ศูนย์สามนะครับ ข้างบนนะ นี่สี่หกล่างนะครับ อ่า ใครติดตามก็แคปหน้าจอไปนะครับ อ่า เพราะว่าอธิบายเยอะไม่ได้ เขาบอกว่าติดลิขสิทธิ์เมื่อที่แล้วเมื่อวาน แอดลงไปแล้วมันลงไม่ได้นะ ลิขสิทธิ์อะไรเขาก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ใครมาอ้าง แอดก็เอาเท่าที่แอดลงได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ พ่วงกันไปเลย ดูดิมันจะ ห้ามได้ไหม นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ